กราบสวัสดี ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่าน พบกับรายการตามหาวัตถุมงคลของหลวงปู่ม่น ธรรมจินโน แห่งวัดเนินตะมาก ตำบลโคกเพราะ อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรี วันนี้นะครับผมก็ได้ไปเจอหนังสือของ108พระเครื่องนะครับ เป็นหนังสือของหลวงปู่ม่น ผมก็ได้พบกับเรื่องราวที่ผมไม่เคยทราบนะครับ แล้วก็อยากนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังได้รับฟังกันนะครับ เกี่ยวกับวัตถุมงคลที่จัดสร้าง ซึ่งวัตถุมงคลของหลวงปู่ม่นนะครับ จะมี2แบบก็คือแบบที่1ก็คือเป็นวัตถุมงคลที่สร้างโดยลูกศิษย์ และ2ก็คือวัตถุมงคลที่สร้างโดยวัดเนินตะมากนะครับ วันนี้ผมจะมาเล่าเกี่ยวกับวัตถุมงคลที่จัดสร้างโดยวัดเนินตะมาก ซึ่งผมก็เพิ่งทราบเหมือนกันว่ามีเพียง7รุ่นเท่านั้นนะครับ ที่จัดสร้างโดยวัดเนินตะมาก นอกนั้นจะเป็นการจัดสร้างโดยลูกศิษย์หรือออกที่วัดอื่นนะครับ ซึ่งรุ่นที่ได้จัดสร้างมีทั้งหมด 7 รุ่นเท่านั้น ซึ่งก็มีรุ่นแรกก็คือรุ่นที่ 1 ก็คือรุ่นฉลองสมณศักดิ์นะครับ รุ่นที่ 2 รุ่นสร้างหอระฆังหรือรุ่นระฆัง รุ่นที่ 3 คือรุ่นอายุครบ 81 ปี รุ่นที่ 4 คือรุ่นนั่งพาน รุ่นที่ 5 คือรุ่นปิดตาปุ้มปุ้ย รุ่นที่ 6 คือรุ่นครบ 7 รอบ และรุ่นที่ 7 รุ่นสุดท้ายคือรุ่นเมตตา ที่มีการจัดสร้างโดยวัดเนินตะมากนะครับ รุ่นแรกเหรียญรุ่นฉลองสมณศักดิ์ปี 2529 เหรียญนี้นะครับ จัดสร้างด้วยวัตถุประสงค์ที่โรงเรียนวัดเนินตะมากได้สร้างอาคารเรียนหลังเก่า อยู่ในบริเวณวัดสถานที่คับแคบ ชัยภูมิไม่เหมาะสม เพราะการศึกษายุคใหม่ต้องมีเรื่องของกีฬา ต้องมีสนามกีฬา และที่เป็นประเด็นก็คือมีนักเรียนมากขึ้นทุกวันทุกวัน เมื่อเวลาพักนักเรียนก็มาเล่นบริเวณวัดทำให้ส่งเสียงดังอึกทึกคึกโครม ทำให้ไม่เหมาะกับการปฏิบัติกิจของสงฆ์นะครับ ทางคณะกรรมการวัด และคณะกรรมการของโรงเรียน จึงได้ปรึกษากันแล้วก็หาทางสร้างอาคารเรียนหลังใหม่ให้เหมาะสมกับการเรียนการสอนของปัจจุบัน ซึ่งในขณะนั้นก็มี นายหลังนางชวนเหลืองอ่อนและอุบาสิกาปิ่นแสงทองได้พร้อมใจกันบริจาคที่ดินให้วัด7ไร่ เพื่อใช้สร้างโรงเรียนประถมศึกษาวัดเนินตะมาก ประจวบเหมาะกับวันที่ 5 ธันวาคม 2528 คณะสงฆ์ของอำเภอพนัสนิคมได้พิจารณาเห็นคุณงามความดีของหลวงปู่ม่น จึงได้เสนอไปทางเถรสมาคม ขอสมณศักดิ์พัดยศ ให้ได้ตำแหน่งพระครูสุจินธรรมวิมล คณะกรรมการของวัดจึงได้จัดงานทำบุญฉลองให้หลวงปู่ในวันที่ 29 มีนาคม 2529 นะครับ โดยจัดสร้างวัตถุมงคลขึ้นเป็นครั้งแรก ให้คณะศิษย์ได้บูชา โดยมีเป้าหมายเพื่อหารายได้ สร้างอาคารเรียนหลังใหม่ ของโรงเรียนวัดเนินตะมากนั่นเอง คณะกรรมการ ก็คิดจะจัดสร้างวัตถุมงคล ได้ประชุมกันว่าการสร้างวัตถุมงคลนั้น ไม่ควรสร้างแบบสุกเอาเผากิน ต้องสร้างอย่างดีให้พร้อมด้วยความงดงามและศิลปะ ประธานกรรมการก็คือคุณเฉลิมศักดิ์วงศ์ สุน นพรัตน์ และประธานที่ปรึกษากำนันสุเทพแสงทองจึงเห็นพ้องต้องกันว่า ช่างแกะแม่พิมพ์นั้นควรจะเป็นนายช่างเกษมมงคลเจริญ ซึ่งจัดว่าเป็นนายช่างที่ดี ที่สุดคนหนึ่งของประเทศไทย ทั้งทางด้านฝีมือและจรรยาบรรณ คณะกรรมการจึงได้เข้าไปหานายช่างเกษมที่กรุงเทพมหานคร ปรากฏว่าได้รับความเมตตาช่วยเหลือเป็นอย่างดี แม่พิมพ์ที่แกะนี้จึงสวยและสมบูรณ์ด้วยศิลปะที่งดงามเป็นอย่างยิ่ง รายละเอียดที่จัดพิมพ์จัดสร้างมีดังนี้ เหรียญทองคำ 99 เหรียญ เหรียญเงิน 1,000 เหรียญ เหรียญนวโลหะ 2,000 เหรียญ เหรียญนวกรรมการ ไม่ทราบจำนวนเหรียญ เหรียญทองแดง 40,000 เหรียญ ลักษณะของเหรียญ เหรียญสมณศักดิ์นั้นเป็นเหรียญรูปไข่ ด้านหน้า รูปหลวงปู่ครึ่งองค์ ลักษณะตะแคงข้างขวาเห็นตาทั้งสองข้าง ลักษณะคล้ายๆเหรียญพุทธโกษาจารย์วัดเขาบางทราย
ด้านหลัง
เป็นยันสามหรือยันใบพัด ภายในบรรจุภาษาขอมเอาไว้ว่า อุ อะ มะ ใต้ยันใบพัดมีภาษาขอมเขียนว่า สุขโต รอบเหรียญด้านหลังเขียนตัวหนังสือไทยว่า ฉลองสมณศักดิ์ พระครูสุจินธรรมวิมล วงเล็บม่น ธรรมจินโน วัดเนินตะมากจัดสร้าง พ.ศ.
2529 เหรียญทองคำเหรียญเงิน เหรียญนวะ มีหมายเลขไทย ลายมือนายช่างเกษมเขียนด้วยเครื่องกรอฟัน ภายในตัวเลขนั้น ถ้าเอากล้องส่องดูจะเป็นเกลียว เขียนกำกับไว้ทุกๆเหรียญตามจำนวนที่สร้าง สำหรับเหรียญนวกรรมการนั้นจะมีภาษาขอมกอไก่อยู่หน้าตัวเลขด้วย เหรียญทองแดงไม่มีหมายเลขกำกับและไม่มีโค้ด ซึ่งเหรียญรุ่นฉลองสมณศักดิ์นั้นเป็นเหรียญที่มีการออกแบบได้สวยงามมาก หากใช้กล้องส่องเข้าไปดูที่รายละเอียด จะรู้สึกเหมือนได้ว่าเป็นเหรียญหนึ่งที่เหมือนมีชีวิต เป็นเหรียญที่พุทธศิลป์ที่สวยงามมาก สายตรงไม่ควรพลาดนะครับเหรียญนี้ เป็นเหรียญที่น่าเก็บไว้บูชานะครับ หรือว่าเก็บไว้เพื่อเป็นการลงทุนในอนาคตก็ยังได้นะครับ เพราะเป็นเหรียญรุ่นแรกที่ทางวัดจัดสร้าง ปกติเหรียญที่จะมีราคาและได้รับความนิยม ส่วนใหญ่นั้นจะเป็นเหรียญที่สร้างโดยวัดที่หลวงพ่อหรือหลวงปู่นั้นๆได้จำพรรษาอยู่นะครับ ยกตัวอย่างเช่นเหรียญของหลวงพ่อคูณปริสุทธโธนะครับเหรียญที่มีราคาและแพงที่สุดก็คือเหรียญที่ออกที่วัดเมื่อปี 19 คือเหรียญสร้างบารมีรุ่นแรก จะมีราคาสูงที่สุด ส่วนเหรียญปี 17 ที่ออกที่วัดอื่น ก็ราคาจะไม่สูงเท่าเหรียญที่ออกจากวัดที่หลวงพ่อได้จำพรรษาอยู่นะครับ ก็เช่นเดียวกันนะครับ เหรียญฉลองสมณศักดิ์ก็เป็นเหรียญรุ่นแรกที่วัดเนินตะมากจัดสร้างขึ้น โดยมีวัตถุประสงค์ที่ดีมากๆเหรียญหนึ่งนะครับ ส่วนเหรียญรุ่นอื่นๆที่เหลือนะครับ ผมก็จะมาเล่าให้ฟังใน EP ต่อๆไปครับ หากชอบใจช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปดีๆ และเป็นการเผยแผ่บารมีของหลวงปู่ม่นธรรมจินโน แห่งวัดเนินตะมากต่อไป ขอบารมีหลวงปู่ม่นคุ้มครองปกปักรักษาทุกๆท่าน ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากพยันอันตรายต่างๆทั้งปวง
สำหรับ EP นี้ผมขอลาไปก่อน
พบกันใหม่ EP หน้า สวัสดีครับ